และกับผมนายเนรมิตไก่แก้วครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินพิธีการในวันนี้ครับ
ลำดับแรก ขอเรียน ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะตามลำดับดังนี้ ขอเชิญตัวแทนนักเรียนนายสุริโยสิริวิวัฒน์และนางสาวเกศวิภาแก้ววิชัยคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถวายพานพุ่ม
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้แทนผู้ปกครองว่าที่ร้อยตรีพงษ์พิวัฒน์แก้วเหลาและนางสาวเยาวดีจันทวงศ์ถวายพานพุ่มครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนครูนายบัวพัฒน์อาจองอาจและนางสาวปานทองแสงสุทธิวางพานพุ่มขอเรียนเชิญครับ
ในระหว่างนี้นะครับขออนุญาตนะครับให้ลูกๆทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับขอให้อยู่ในความสงบด้วยครับและขอเรียนเชิญผู้แทนผู้บริหารรองผู้อำนวยการสุริยันลาภเพ็ญและรองผู้อำนวยการอมรรัตน์ตีคุปรองผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ถวายพานพุ่มขอเรียนเชิญครับก่อนที่ครูจะเข้าสู่พิธีการอย่างเต็มรูปแบบนะครับขอความร่วมมือลูกๆทุกคนอยู่ในความสงบเพียงชั่วครู่เดียวนะครับเราใช้เวลาไม่นานประมาณสิบนาทีนะครับทุกอย่างจะแล้วเสร็จหวังว่าทุกคนจะได้ยินในเสียงประกาศที่ครูได้พูดนะครับทั้งหมดแถวตรงขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วทั้งหมดตรงเรียนท่านผู้อำนวยการดรธัญมัย แชล่มเขตผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ประธานในพิธีวางพานพุ่มเงินพานพุ่มทองและเปิดกรวยถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรธัญมัย ชแลมเขตผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ประธานในพิธี กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญครับ
กระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดรธัญมัย ชแลมเขต ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ เนื่องในอภิรักขิตสมัย โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีความปิติโสมนัส ด้วยจิตมั่นจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ โดยทรงมุ่งสืบสานพระราชปณิธาน จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้เป็นพระบรมราชนก ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และของประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง ในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสรรพสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ปราศจากโรคาพาธทั้งปวง ทรงมีพระราชปณิธานใดจงสำริด ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบนิรันดร์กาลเทอญ
ทั้งหมดเตรียมตัวถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารคณะครูและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงและครูผู้ฝึกซ้อมนะครับขอเรียนเชิญครับ ซึ่งชุดการแสดงนะครับมหาฤกษ์เปิดสมัยถวายพระพรชัยมงคลนะครับอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการดรธัญมัยชแลมเขตนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่นะครับกำกับการแสดงโดยครูกลุ่มสาราธิบดีศรีสินมหาวิทยาลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารคณะครูแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ และขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมถวายพระลงนามถวายพระพรครับขอบคุณครับ